2นะคะเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจง วันนี้ในส่วนของจุดที่2นี้เราจะขนน้ำลงมาช่วย 20 แพ็คก่อน ขออนุญาตพูดภาษาถิ่นนะคะ เพิ่นเตรียมน้ำไว้แล้วบัดที่นี่เพิ่นมาจากทางอำเภอจังหารเธอว่าสิไลมาหอดบ้านเฮาจำนวนน้ำก็เลยตกหล่นนะคะมื้อนี้เพิ่นตั้งใจเอาน้ำดื่มมาซอยพี่น้องเฮา ตามความที่กำหนดไว้ตามกำหนดการนะเพิ่นสิให้ทุกครัวเรือนน่ะล่ะครัวเรือนละ1แพ็คแต่บัดที่นี่มื้อนี้ขอให้20แพ็คก่อนเดี๋ยวทีมงาน จะเอามาให้อีกจนครบทุกหลังคาเรือนน่ะนะคะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวให้ลุงพลพบปะลุงพลป้าแตนพบปะกับพี่น้องบ้านไผ่ล้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับลุงพลกับป้าแตนด้วยค่ะ
มีจักครัวเรือนครับบ้านนี้102ลงเศร้า ครบบ่ครับ ครบเนาะ อ้าวบ่ครบผมก็สิได้มาอีกได้หนึ่ง ครบอยู่บ่ยาย102ลงเศร้า ครบเนาะยายเนาะ โอ้ คนโคราชฟังเล่าบ่รู้เรื่องพี่น้อง โอ้ยพูดแต่ดึงๆดาๆน่ะเนาะ นะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับกับชาวบ้านทุกท่านนะครับวันนี้สจ.ท่านได้ สละเวลานะครับพาทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับเดินทางเข้ามา ให้กำลังใจกับชาวบ้านนะครับ ก็ เรื่องน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้ทางคู่หูซูต้านะครับจัดน้ำ มาให้กับทุกครัวเรือนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณชาวบ้านที่ยังรอให้การต้อนรับนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เราก็จะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวนะครับ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบพระคุณมากครับ
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านติดภารกิจผู้ใหญ่บ้านมาพอดีค่ะ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าผู้หญิง ไปเร็วกว่า นะคะ ก็ทำงานร่วมกันนั่นแหละค่ะก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามี พี่น้องที่เจ้าของแบรนด์กำลังวิ่งผ่านมาตั้งแต่จังหาร นะคะที่เป็นของ ลุงแพรที่ผ่านมามันเป็น3 วันแล้ว ก็ เลยค่ะก็ตัวเรียบร้อยนะคะ ก็จังหวัดเดียวกันก็ขออภัยด้วย ค่ะในโอกาสนี้นะคะได้รับการประสานมาจากท่านไหนที่โทรหาเมื่อวานนี้ น้องต้า อ๋อค่ะพอดีในช่วงที่ น้องต้าโทรมาก็ช่วงจังหวะที่มีการสูญเสียก็คือ ลูกชายของแม่ แล้วก็หลานด้วยนะคะที่ท่านคงได้รู้ ก็คือ ไปเสียชีวิตค่ะ และตอนนี้แม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะวันนี้ทาง วัดน้ำกำลังเข้าด้วย
มาถึงห้องน้ำแล้วครับถึงโบสถ์แล้วครับ
แล้ววันนี้ก็จะ
ถึงโบสถ์แล้ว
มีการปล่อยเรือไฟโบกบ้านประจำปีนะคะ
ไปดูมาแล้วเมื่อกี้ท่วมถึงศาลาวัดแล้ว
จะรีบไปทำบุญโบสถ์จังหารด้วย ดังนั้นแล้วการต้อนรับของ
น้ำกำลังลงมา
หมู่บ้านชุมชนวันนี้อาจจะขาดตกบกพร่องยังไงก็ขอประทานทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอชี้แจงจำนวนน้ำนิดนึงนะคะ แม่ผู้ใหญ่ วันนี้ ทีมงานเรามาจากหลายอำเภอ ตั้งใจว่าจะเอาน้ำมาให้ครบทั้งหมู่บ้าน แต่ทีนี้ น้ำก็เลยเหลือจำนวนไม่พอจากที่ได้แจ้งไว้ วันนี้ขอลง 20 แพ็คก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะทางทีมงานจะเอามาให้จนครบทุกครัวเรือนนะคะเดี๋ยวขอชี้แจงจุดนี้ให้กับ FC ของลุงพลป้าแตนทราบด้วยนะคะทางผู้ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็เมืองนอก จะได้สบายใจว่าเอ๊ะทำไมบริจาคทำบุญมาแล้วทำไมเอาน้ำมาให้แค่นี้ก็จะขอชี้แจงนะคะ วันนี้เอาลงให้ 20 แพ็คก่อน เดี๋ยววันหน้าจะเอามาจนครบทุกครัวเรือนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ เดี๋ยวต่อไปจะไปจุดข้างหน้าต่อนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ก็เจอมรสุมหลายด้านเลยต้อง